ITCORNER.
เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการแล้วนะคะ IT Tip สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็นำเรื่องราวเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีมาฝากท่านผู้ชม อีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบทำงานด้านสื่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอต่างๆนะคะ ชอบนำมาตัดต่อตกแต่งนะคะ ตอนนี้นะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ของ Movie Maker และ Photo Gallery ได้แล้ว รองรับสำหรับ Windows 7 แล้วก็ Windows 8 ด้วยนะคะ เรื่องราวรายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ดาวน์โหลด Windows Movie Maker และ Photo Gallery เวอร์ชันใหม่สำหรับ Windows 7 และ Windows 8 เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยใช้โปรแกรมยอดนิยมที่มากับ Windows 7 และ Windows 8 ที่ออกมาในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอน อย่าง Windows Movie Maker และ Photo Gallery ล่าสุดทาง Microsoft ได้ออกเวอร์ชันใหม่ที่เก่งกว่าเดิมมาให้ผู้ใช้ Windows ได้ดาวน์โหลดกันไปใช้ฟรีๆแล้ว อย่าง H.264 ที่ทำให้ได้ไฟล์วิดีโอที่เล็กลงแต่ละเอียดขึ้นเมื่อเทียบกับ MPEG-4 แถมยังมีฟังก์ชันลดอาการสั่นไหวของคลิปวิดีโอ นอกจากนี้ยังมีวิธีง่ายๆในการหาเพลงที่เข้ากับคลิปวิดีโอของคุณด้วย โดยสามารถค้นหาจากบริการออนไลน์อย่าง Audio Micro Free Music Archive และ Vimeo ซึ่งประโยชน์ที่เห็นได้ชัดอันแรกเลยก็คือ คลิปที่คุณอัปโหลดขึ้น YouTube จะถูกลิขสิทธิ์ไม่โดนดูดเสียงหรือแบน นอกจากนี้ในส่วนของเสียงยังมีการแสดงภาพของคลื่นเสียงให้เห็นซ้อนทับขึ้นไปในช่วงต่างๆของวิดีโอขณะแก้ไข เพื่อให้คุณผู้ชมสามารถปรับระดับเสียงให้เข้ากับภาพได้ง่ายยิ่งขึ้น รวมไปถึงการใส่ข้อความซ้อนทับขึ้นไปบนคลิป ซึ่งในเวอร์ชันใหม่ๆของ Windows Movie Maker คุณสามารถใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรได้ด้วย คราวนี้มาดูทาง Photo Gallery ตัวใหม่กันบ้าง ขออนุญาตเลือกเอาฟีเจอร์ที่โดดเด่นมาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกัน นั่นก็คือ Auto Collage หรือการทำภาพปะติดโดยอัตโนมัติ โดยฟีเจอร์นี้คุณสามารถเลือกภาพ 7 ภาพขึ้นไป เพื่อส่งให้โปรแกรมจัดการนำมาปะติดต่อกันในลักษณะต่างๆ เพื่อทำเป็น background ของเดสก์ท็อป การ์ดอวยพร หรือวิดีโอภาพนิ่ง โดยในเวอร์ชันนี้ยังได้เพิ่มระบบการแชร์ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอด้วย Vimeo อีกด้วย สนใจดาวน์โหลดคลิกเข้าไปที่ Windows Essential 2012 ครับ